สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง Pai Num Gan Channel วันคลิปนี้มาต่อ EP 2 นะคะ หลังจากตื่นนอนตอนเช้าๆนะคะ แล้วก็มาตื่นมาดูวิวกันก่อนเลยค่ะ ก็ฮิลตันนะคะในชั้นสูงสุดนะคะ ชั้น 25 ของฮิลตัน หลังจากนั้นเราก็จะอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวนะคะ แล้วก็ลงมาด้านล่างแล้วนะคะ ก็เราก็มาดูอาหารของเขานะคะ ทุกคนนี่นะคะผลไม้น่ากินมากนะคะ ก็แล้วก็มีโยเกิร์ตนะคะ เพราะว่าคนตุรกีชอบกินโยเกิร์ตมากนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็นบาร์ผักนะคะ บาร์สลัดนะคะ ทุกคนก็เนี่ยนะคะ ใครชอบกินผักผลไม้นะคะด้านนี้เลย แล้วก็จะมีซอสต่างๆนะคะ รวมถึงแอป honey นะคะ ก็คือน้ำผึ้งด้วย ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นพวกขนมหวานนะคะ เป็น <coughs> ของเราก็เรียกมาตักอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีไส้กรอกนะคะ ผักกาดแก้วแฮมนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ1ลูกนะคะ แล้วก็จะมีซอสถั่วนะคะ แล้วจะมีขนมหวานไส้สับปะรดนะคะ แล้วก็มีส้มแล้วก็เมลอนนิดหน่อยนะคะ เราจะมีน้ำส้มนะคะ วันนี้กินน้ำส้มเช้านี้ ก็นี่นะคะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็ออกมาด้านนอกนะคะ ก็ยังอยู่บนถนนอาซีล่าโรสนะคะ วันนี้เรามีธุระจะต้องทำนะคะ ทุกคนเราต้องไปอีกเมืองนึงนะคะ เพื่อที่จะพาคุณชายนะคะ พาเวสไปสมัครงานนะคะไปสอบสัมภาษณ์นะคะ ทุกคนก็ <coughs> เราก็จะไปที่บริษัทก่อนนะคะ แล้วก็เอาของมาเก็บที่บ้านนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเอารถยนต์นะคะไป เพราะว่ามันก็ค่อนข้างไกลจากตัวเมืองตรงนี้นะคะ อาซีล่านะคะ ค่อนข้างไกลก็ถ้าขับรถก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะ ทุกคน แล้วก็ <coughs> เราจะเอาของไปเก็บกันก่อน เพราะว่าวันนี้เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วต้องรีบไปนะคะ เดี๋ยวไปสอบสัมภาษณ์ไม่ทันนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวยังไง เนี่ยค่ะ นี่บนถนนนะคะ คือตอนเนี้ยอุณหภูมิ วันนี้วันที่ 13 นะคะ อุณหภูมิประมาณ 17 องศานะคะ ก็นะคะ เนี่ยคือทางผ่านนะคะ เราจะเอากระเป๋าไปเก็บนะคะ นางก็เดินต้องแต้งต้องแตกไปนะคะ ทุกคน เพื่อจะไปเอารถนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนแล้วนะคะ ถนนนี้เรียกว่าซียานยูนะคะซียานยูโรดนะคะ ก็จะมองเห็นวิวของเมืองอิสตันบูลนะคะ ทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึก รถก็ค่อนข้างติดนะคะ ทุกคน เนี่ยรถติดมากนะคะ ข้างทางก็จะเป็นบริษัท เป็นเหมือนในเมือง เหมือนในกรุงเทพเลยค่ะ ทุกคน เหมือนในกรุงเทพ ก็รถก็ขับเนี่ย ไฟแดงก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ขับแบบยาวอย่างเดียวเลยทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ ง่วง
I can't seem to look away.
I'm hanging.
เนี่ยทุกคนก็ตื่นแล้วนะคะ น่าจะใกล้ถึงแล้ว นี่นะคะ แล้วก็มาร้านกาแฟมินเตอร์นะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟขนมหวาน แล้วก็มีอาหารด้วยนะคะ น่ากินมาก โอ้เมนูแต่ละเมนูแบบน่ากินมาก เป็นคุกกี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเค้ก มีไอติมด้วย ก็มีไอติม น่ากิน มากๆ มันก็น่าจะเป็น popular ของเขานะคะ เราก็สั่งมาแล้วมาการองหนึ่งที่ แล้วก็ไอศกรีม ลองกินนะคะ ถือว่าอร่อยเลย นี่เป็นลาเต้นะคะ ลาเต้ร้อนดูความมี layer ของที่นี่นะคะ ถูกกว่าที่ไทยมาก ราคาเท่าไหร่เราจำไม่ได้อะ เราจะลองกินไอติมก่อนนะทุกคน นะคะไอติม อร่อยเลย ถือว่าอร่อยมาก สตรอเบอรี่เดี๋ยวลองชิมวานิลาก่อนนะคะ วานิลาแบบหนึบๆหนึบเหมือนนมอะ หนึบไม่เหมือนที่ไทย หนึบมาก อร่อย หอมมากไม่หวานมากนะคะ จะลองชิม มาการอง มาการองนะคะ จะลองชิม สั่งไป4ชิ้น จะ แต่ นี่นะคะทุกคน มาการอง หวาน อันนี้หวาน หวานกว่าไอติม ข้างในเหมือนจะเป็นไส้ครีมนะคะ หอมอ่ะ หนึบๆหอมๆนะคะทุกคน ถือว่าเด็ดเลย อร่อยเลย ใช้ได้นะคะ แต่ว่าหวานไปหน่อยอ่ะ ไม่ค่อยชอบหวาน ถ้าคนชอบหวานก็น่าจะแบบ ชอบ แต่ไอติมอร่อยมาก ชิมไอติม ชอบไอติมมากเลย ก็มีเค้ก เขามีเค้กมาให้นะคะ กับกาแฟ น่าจะเอามาให้ลอง เป็นเค้กนะคะ หอม ใช้ได้ค่ะร้านนี้ทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ
โอเคค่ะ เราก็สอบสัมภาษณ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับมาอาชิล่านะคะ
One, two. Good evening, everyone. Now, right now, we on Istanbul and we will go to Cappadocia Beach tour tonight. And right now, almost <laughs> 6 o'clock in the evening, and we have time 2 hours, and then we will go to eat something on the
We're gonna go to Bahigo because there is a lot of people and it's popular. Now, right now we in the Bahigo already, so you can see it's so every people here, a lot of people, and this is a popular place for tourists, but I can't see tourists, <laughs> only Turkey, but I'm not sure because I can different <laughs> tourists and Turkey. And you can see so a lot of people, and around here they have the big mall and big shop, and you can find if you want to buy something, shopping or eat. Here is a lot of people because they also have a university around here and popular for student, tourist and Turkey to travel here.
โอ้ทุกคนเดินมานานเริ่มจะหิวแล้วนะคะอุ้ยนี่อะไรอ่ะเคบับหรือเปล่าน่ากินมากเลยอ่ะอุ้ย2ดอลลาร์เอ้ย22ตุรกีลีราก็ประมาณ44บาทไทยนะคะทุกคนแต่อันใหญ่มาก อันนี้อันนี้นี่นี่เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรอบๆนะคะทุกคนก็โอ้ยคนเยอะนะคะ แบบสไตล์เหมือนแบบยุโรปมากค่ะทุกคนแบบไม่ได้คิดว่าตัวเองยืนอยู่ตุรกีนะคะ คิดว่าตัวเองอยู่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบมีแต่คนมองนะคะ แบบน่าจะน่าแปลกอะค่ะทุกคน <laughs> เนี่ยเราก็กำลังจะเดินไปหาของกินนะคะแถวๆนี้เนาะก็เขาบอกว่าข้างล่างอ่ะจะเป็นทะเลนะคะ จะเป็นทะเลแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะไป เพราะว่ามีเวลาน้อยนะคะ เดินหาร้านอาหารโอเคเราก็มาเจอร้านนี้นะคะชื่อร้านอะไรจำไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวลองดูในคลิปวิดีโอนะคะ ก็เขาจะมี2โซนนะคะ จะมีโซนด้านนอกแล้วโซนด้านในโซนด้านนอกก็คือสำหรับคนที่เขาแบบต้องการสูบบุหรี่นะคะก็คือสามารถดูดบุหรี่ได้เลยที่นี่นะคะ แล้วก็โซนด้านในก็คือเป็นโซนที่แบบ ไม่ได้ดูดบุหรี่นะคะ ก็เมนูเหมือนเดิมค่ะ เรื่องเมนูก็ที่นี่เขาก็จะสแกนเมนูนะคะ ดูก็จะมีของหวานของคาวนะคะ มีวิร้านนี้มีสเต็กด้วยอ่ะมีอาหารแบบอเมริกานะคะ เป็นแบบ พาสต้าอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ บางร้านไม่มีบางร้านมีแต่อาหารตุรกีนะคะ เราจะมีของหวานมีน้ำมีอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนมีรูปให้ดูด้วยนะคะง่ายมากในการสั่งนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะกินสเต็กนะคะ ก็ออเดอร์ไปเรียบร้อยนะคะ ถ่ายรูปรอนะคะ ทุกคน ระหว่างรออาหารนะคะ
Wow.
เป็นครั้งแรกของร้านนี้นะคะ ที่เห็นซอสมะเขือเทศ ก็ถ่ายรูปไปค่ะ ฉับๆค่ะฉับๆรออาหารนะคะ นี่อาหารก็มาแล้วนะคะ แอบกินไปนิด กินของคาวเสร็จก็ต่อด้วยของหวานนะคะ ทุกคนส่วนใหญ่ร้านที่นี่นะคะ จะเป็นผู้ชายทำงานหมดเลยนะคะ ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงทำงานค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินของหวานนะคะ แล้วก็จะกลับไปรอรถบัสนะคะ ทุกคนเพราะว่าคืนนี้เรามีนัดทัวร์นะคะ จะไปคาปาโดเกียนะคะ ทุกคนแล้วก็ยังไงแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ขึ้นรถบัสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะไปคาปาโดเกียกัน2คืนเอ้ย1คืน2วันนะคะ ทุกคนก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เหนื่อยมากเลย บ๊ายบาย